สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูวันนี้หลายคนสนใจมากๆเลยก็คือกาแฟเผือกหอมนมสด เคยลงคลิปรีลตอนทดลองสูตรนะคะ มีเพื่อนๆสนใจกันเยอะมาก แล้วก็แถมกันไปเลยกับอีกหนึ่งเมนูสวยๆ มัทฉะเผือกหอมนมสดทำออกมาแล้วแบบน่ากินมากๆเลย สวยจึ้งมากแม่ เริ่มจากกาแฟกันก่อน กาแฟสดเราจะใช้อาราบิก้าผสมโรบัสต้านะคะวันนี้ ไม่มีเครื่องบดกาแฟไม่ใช่ปัญหาโถบดพริกแห้งที่บ้านเลยจ้า adapt ได้เลย แต่เอามาทำกาแฟแล้วอย่าเอาไปบดพริกแห้งนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะได้กาแฟ spicy หมุนโถปั่นให้เข้าล็อกเกลียวแน่นสนิทจ้ากดเบอร์ 5 แรงสุดเลยนะคะ นับในใจประมาณ 20 วินาทีค่ะ เราต้องการขนาดที่ละเอียดกว่าเม็ดน้ำตาลทรายนิดนึง บดหยาบเกินไปกาแฟก็จะจืด แต่ถ้าละเอียดเกินไปโมกาพอตจะดันไม่ขึ้นนะคะ ประมาณนี้ก็พอโมกาพอตใช้วันนี้เป็น 4 cup ของอิตาลีนะคะ ใครใช้ 6 cup ของจีนก็คอมเมนต์มาถามได้นะ เพราะว่าอัตราส่วนของน้ำร้อนเขาจะไม่เท่ากัน แต่เราใส่กาแฟเท่ากันนะคะก็คือ 21 กรัมค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้กาแฟเข้มกว่านี้เพิ่มได้ หรือใครอยากได้ soft ก็ลดลงได้นะจ๊ะ เกลี่ยผิวกาแฟให้เนียนเรียบเสมอหรือใช้ tamper กดเบาๆ ไม่ต้องออกแรงอัดแน่นนะคะ ไม่เหมือนกับใช้เครื่องชงเอสเปรสโซ่นะ เอาให้ผิวกาแฟเนียนๆเรียบกริบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ และลี่ก็จะชอบใช้แผ่นฟิลเตอร์ค่ะ เพื่อป้องกันกากกาแฟกระเด็นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ เราเอาไปชุบน้ำก่อนนะ แล้วก็เอามาปิดไว้ตรงรูตะแกรงแบบนี้ น้ำร้อน 120 ml ค่ะ จะเดือดไวกว่าน้ำอุณหภูมิปกติ เวลาขายจะได้ไม่เสียเวลา วางบาสเกตลงไปตรงกลาง แล้วก็ประกอบร่างจะหมุนโมกาพอตให้เข้าล็อกเกลียวแน่นสนิท หมุนแน่นเกินไปตอนแกะล้างก็จะถอดยาก แต่ถ้าหมุนหลวมเกินไปน้ำเขาจะดันออกด้านข้างนะคะ เปิดเตาไฟฟ้าเอาไว้ที่เบอร์ 5 แรงสุดเลยค่ะ ส่วนตัวชอบเตาไฟฟ้าเพราะว่าเขาคุมความร้อนง่ายกว่าเตาแก๊สนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเขาร้อนเกินขีดจำกัดเขาก็จะตัดไฟเองโดยอัตโนมัติค่ะ เราก็จะได้น้ำกาแฟหอมๆ ซึ่งโมกาพอแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นจะสกัดน้ำกาแฟได้ไม่เท่ากันนะคะ เราต้องการที่ประมาณ 80-90 ml ค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องไปคาดคะเนปริมาณน้ำร้อนตามหม้อต้มแต่ละรุ่นที่ใช้นะคะ ให้ได้น้ำกาแฟประมาณ 80-90 ml ค่ะ เมื่อน้ำกาแฟกระเด็นแบบนี้ปิดฝาได้เลยค่ะ ใกล้จะหมดแล้วมาเตรียมส่วนผสมชั้นล่างบ้างผงเผือกหอมจ้าตัวนี้จะมีรสหวานอยู่แล้วในตัวเราใช้อยู่ที่ 2 ช้อนชาแบบพูนๆนะคะ สูตรนี้จะทำกาแฟนำแต่ถ้าใครชอบเผือกนำให้ใส่ 3 ช้อนชาได้เลย น้ำร้อน 30 ml ค่ะ ละลายผงเผือกให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะจ๊ะ ต่อด้วยนมข้นหวาน 30 ml จ้า เกลี่ยออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์คอนเซ็นเทรด สูตรเข้มข้น เข้มกว่าครีมเมอร์ทั่วไปถึง 3 เท่าเลยนะจ๊ะ โดยแก้วนี้เราใส่แค่ 15 ml ก็พอนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เท่าครีมเมอร์ตัวอื่นๆที่เคยใช้นะคะ เพราะว่ามันจะเปลืองจ้ะ ใช้แค่ 15 ml นิดเดียวก็เข้มข้นกลมกล่อมลงตัวแล้วนะคะ สูตรนี้ก็ได้ความมันที่เยอะแล้ว ต้นทุนแก้วละ 2 บาทดีต่อใจมาก สีเครื่องดื่มก็ไม่เพี้ยนนะคะ แล้วก็ไม่กลบกลิ่นชากาแฟด้วยค่ะ กลิ่นเผือกหอมเราก็ยังหอมฟุ้ง แล้วก็กลิ่นกาแฟหอมเหมือนเดิมด้วย จากนั้นเราก็มาเติมน้ำแข็งลงไปค่ะ เทเผือกหอมนมสดที่ชงไว้ด้านล่างสุดเลย แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยนะคะ อัดน้ำแข็งให้แน่นด้วยนะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟค่ะ ค่อยๆเทกาแฟวนรอบแก้วช้าๆ เขาจะได้แยกชั้นสวยๆ ทำฟองนมกันค่ะ นมต้องแช่เย็นจัดแล้วก็pitcher เย็นจัดเหมือนกันนะคะ ตีให้ขึ้นฟูจนเราพอใจได้เลย top ฟองนมด้านบนนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะไม่เกินนี้จ้ะ จากนั้นก็จะดูธรรมดาไปนะ เราก็จะมา top ด้วยผงเผือกหอมอีกทีนึง นอกจากถ่ายรูปสวยแล้วนะคะ ยังจะช่วยให้กลิ่นเผือกหอมแล้วก็ชัดยิ่งกว่าเดิมอีก เรียบร้อยก็ปิดฝาค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายน่าดื่มสุดๆเลย ในส่วนของรสชาติลี่ทำให้รสชาติกาแฟนำเด่นชัดกว่าเผือกนะคะ เนื่องจากว่าคอกาแฟส่วนใหญ่เขาจะชอบรสกาแฟชัดเจน แล้วก็ค่อยตามด้วยรสส่วนผสมอื่นๆ ความหวานกลางๆนะคะ คือรสชาติกำลังหวานพอดีไม่ได้ทำหวานมากจนเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานมากๆ สามารถเพิ่มนมข้นหวาน หรือว่าเพิ่มผงเผือกก็ได้ ถ้าอยากให้รสชาติเผือกชัด มีกลิ่นกาแฟหอมๆติดอยู่ในลำคอตามมาด้วยกลิ่นของเผือกนะคะ แล้วก็รสชาติของครีมเมอร์ช่วยผสานให้รสชาติของกาแฟกับเผือกเนี่ยเข้ากันได้ดียิ่งขึ้น ไม่ตีกัน รสชาติกลมกล่อมมาก เราไปต่อกันที่เมนูถัดไปเลยค่ะ เริ่มจากส่วนผสมชั้นล่างก่อนลี่ก็จะตักผงเผือกที่ 2 ช้อนชาแบบพูนๆนะคะ เหมือนเดิมสูตรนี้ก็จะทำให้มัทฉะนำเผือกนิดนึงค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผือกนำก็ตัก 3 ช้อนชา น้ำร้อนลี่ใส่อยู่ที่ 40 ml ค่ะ ละลายผงเผือกให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะคะ มาเติมนมข้นหวานที่ 35 ml เกลี่ยออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยนะคะ แล้วสูตรนี้เราก็จะผสมเผือกน้ำร้อนนมข้นหวานให้ละลายเข้ากันก่อนค่ะ เพราะเราจะทำแยกเป็น 3 โทน 3 ชั้น เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็จะเทเผือกไว้ที่ชั้นล่างก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งแค่ครึ่งแก้วหรือว่า3ส่วน4แก้วก็พอยังไม่ต้องใส่เต็มแก้วนะ ขยับแก้วเล็กน้อยลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุดแล้วก็ตามด้วยนมสดที่ 25 ml ค่ะ และทีเด็ดที่ช่วยลดความฝาดของมัทฉะให้เครื่องดื่มแก้วนี้ละมุนกลมกล่อมแล้วก็ดื่มง่ายขึ้น ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์ คอนเซ็นเทรต ใส่ไปที่ 15 ml ก็พอจ้า ไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้แล้วนะ รสมันดีมาก แล้วก็จะมีความเค็มเบาๆนิดๆค่ะ อยู่นิดเดียวนะ ช่วยให้เครื่องดื่มมีรสชาติละมุนกลมกล่อมมากขึ้น เหมือนเป็นตัวผสานรสชาติเครื่องดื่มต่างๆให้เข้ากันดี ชั้นบนสุดเราตักผงมัทฉะ 1 ช้อนชาพูน หรือถ้าใช้เครื่องชั่งก็ 2.5 กรัมค่ะ น้ำร้อนอยู่ที่ 40 ml ละลายผงมัทฉะให้เข้ากับน้ำร้อนดี ใครจะใช้แปรงมัทฉะช่วยหรือใครที่อยากให้เขาเป็นฟองฟูๆ ก็สามารถใช้เครื่องตีฟองได้นะคะ แต่อันนี้ลี่จะท็อปฟองนมด้านบนค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้เครื่องตีฟองอันเล็กช่วย แล้วก็เติมฟองนมด้านบนประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เขาดูแบบน่ากิน แล้วเราก็จะได้ตกแต่งผงเผือกโรยด้านบนเล็กน้อย ถ้าใครถามว่าไม่ใส่ผงมัทฉะเหรอ มันจะฝาดเกินไปนะคะ ใส่ผงเผือกจะดื่มง่ายและปลอดภัยกว่าค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว ในส่วนของรสชาติแก้วนี้ก่อนดื่มก็ต้องคนให้เข้ากันนะคะ แต่แบบสวยมากเลยเนาะ ไม่อยากคนเลยอะลูกค้าเห็นต้องร้องว้าวอยากถ่ายรูปด้วยแน่ๆ สูตรนี้นี่ก็จะทำให้รสมัทฉะเข้มกว่าเผือกหน่อยนึงค่ะ จะได้รสมัทฉะนำ จากนั้นก็ค่อยตามด้วยความหอมแล้วก็รสหวานของเผือก แล้วก็เป็นความหวานของนม แต่ถ้าใครเป็นสายที่ชอบกินเผือกเข้มข้นนะคะ สามารถเพิ่มผงเผือกอีก1ช้อนชาได้จ้า ก็จะได้ความเผือกนำและมัทฉะตามแล้ว สูตรนี้แม้รสชาติมัทฉะจะยังเข้มข้นอยู่ แต่ก็จะมีความมันของครีมเมอร์ไปช่วยให้แก้วนี้ดื่มง่ายขึ้น รสกลมกล่อมเข้ากันดี คนที่ดื่มมัทฉะไม่เก่งก็สามารถดื่มเมนูนี้ได้นะคะ เป็นเมนูใหม่เอาไปต่อยอดเรียกลูกค้าได้เลยสำหรับ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มและเบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือจะสั่งทาง LINE My Shop นะคะ สแกน QR Code ที่รีบแปะเอาไว้ให้ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยจ้า ใครสายแอปส้มนิยมเก็บคอยก็สามารถสั่งได้ที่ Shopee มีเหมือนกันค่ะ หรือถ้าเราอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอด LINE ID ตามที่ลี่ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลย สนใจรับผลิตภัณฑ์ทดลองใช้ฟรี คลิกลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้โพสต์หรือในคอมเมนต์ได้เลยจ้า เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ ลิงก์ทั้งหมดจะแปะให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมจ้า ครั้งหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย